สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับมาพบกับพี่เอกเหมือนเดิมนะครับพี่เอกวันนี้จะพาพี่ๆน้องๆนะฮะ พับจรวด นะครับ วันนี้ที่จรวดที่เราจะพับนะครับก็คือ มีชื่อว่าเฮโซ นะครับโอเคนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียม ไม้บรรทัดหนึ่งอัน กระดาษขนาด A5 บางคนอาจจะไม่รู้ว่า A5 ขนาดเท่าไหร่นะครับ A5 ก็คือครึ่งหนึ่งของ A4 นั่นเองนะครับ ครึ่งหนึ่งของ A4 นะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับให้เราพับกระดาษครึ่งหนึ่งในแนวยาว นะครับ โอเค ได้แล้วกางออกนะครับ ให้สวยงาม กางออกนะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นเส้นตรงกลางนะครับ ให้เราพับลงมาแบบนี้ นะครับ ทั้งสองด้าน รีดนะครับให้เรียบ โอเค เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ให้พับกระดาษลงมาตามนี้เลย เดี๋ยวจะพับแล้วจะอธิบายให้ฟัง ให้เว้นระยะห่างตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเอาข้างๆให้ดู นี่นะนี่นะ นี่นะครับ เว้นระยะห่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ให้สามเหลี่ยมตรงนี้ให้มันตรงเส้น นะครับ ทีนี้ พับเหมือนขั้นตอนที่2นะครับ อีกรอบหนึ่ง นะครับ ทำทั้งสองด้านเหมือนกัน รีดให้เรียบครับ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรากะระยะในการพับ ตัวนี้ลงโดย ให้ได้สักประมาณครึ่งหนึ่งของสามเหลี่ยมตัวนี้ ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่ง เราดูสมมุติว่าตัวนี้ยาว2เซนติเมตรไอ้ตัวนี้ก็พับประมาณ1เซนติเมตรอันนี้คือยกตัวอย่าง โอเค ก็จะได้ทีนี้ให้พับตัวนี้ขึ้นมาไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้ จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วก็ พับกลับด้านฝั่งนี้ เดี๋ยว นี่นะครับพับมาฝั่งนี้นะพับมาฝั่งนี้นะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป ให้เราพับ ตัวนี้ฝั่งนี้นะครับตัวนี้เล็กๆเนี่ย ให้พับครึ่งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวพับให้ดู ให้เราพับส่วนนี้ปกติอยู่มืออย่างนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้แล้วก็ให้เราพับลงไอ้ตัวนี้ครึ่งหนึ่งนะครับส่วนนี้ครึ่งหนึ่งพับลงโดยให้ตัวนี้นะครับมันขนานกับ แถบข้างล่างนี้ ครับ พับทั้งสองด้านให้เหมือนกัน ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับกับปลานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ คนไหน อยากปาจรวดแบบเฮโซนะครับ ก็ไปลองฝึกพับกันดู นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย